อัยการคิมฮีอูมาแล้วค่ะ
เข้ามา
ขอโทษที่มารบกวนตอนดึกนะครับ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ
อืม เรื่องอะไร
ผมมีเรื่องต่อสู้มานะครับ
ไปต่อสู้มาอย่างนั้นน่ะ
ครับ อัยการที่จับคิมยองอิลจาก เจ คิว เป็นเพื่อนผม ระหว่างเดินทางไปเกลี้ยกล่อมให้เขาหยุดการสืบสวน มีคนร้ายนิรนามครับ
คนร้ายนิรนาม
ครับ
นายก็เลยสู้กับคนร้ายคนนั้น
ครับ
<laughs> แล้วยังไงเกลี้ยกล่อมเพื่อนได้ไหม
ครับ คิมยองอิลจะถูกปล่อยตัวภายในคืนนี้ครับ และอัยการทั้งสองคนจะวางมือจากคดีนี้ด้วยครับ
มาหาเฉพาะเรื่องนี้
เปล่าครับ ผมมาเพราะอยากฟังความเห็นของท่านสสครับ
ความเห็นของฉันเหรอ
ครับ อัยการถูกสอนมาว่า ต้องสงสัยทุกอย่างโดยไม่มีข้อยกเว้นครับ
แล้วยังไง
นี่เป็นคดีทำร้ายร่างกายอัยการครับ แน่นอนว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อไล่ล่าคนร้ายนั่น แต่จู่ๆก็มีความคิดแบบนี้ขึ้นมาครับ บางทีคนร้ายนั่น อาจจะเป็นคนของท่านสสก็ได้
<laughs> ว่าไงนะ
ถ้าผมเข้าใจผิด ขอโทษด้วยครับ ผมก็แค่อยากจะแน่ใจ และลงมือหลังได้รับอนุญาตเท่านั้นครับ ว่าผมไล่ล่าคนร้ายนั่นได้ไหม หรือว่า ควรจะปิดเอาไว้ ผมจะทำตามที่ท่านสสสั่งนะครับ
อย่าไปตาม
ผมขอสรุปว่าเขาคือคนของท่านสสได้ไหมครับ
นายยังเด็ก ฉันหมายถึงว่า ฉันจะตามล่ามันเอง พอใจไหม
เข้าใจแล้วครับ ผมจะทำตามคำสั่งของท่านสสนะครับ
อืมท่าทางนายดูเหนื่อยนะ ไปพักผ่อนซะ
ครับ
คิมซอกคุณจะเป็นอัยการสูงสุดคนต่อไปจะไม่เป็นไรใช่ไหม คนที่นายอยากโค่นจะขึ้นเป็นอัยการสูงสุดคนต่อไป
ถ้านั่นคือสิ่งที่ท่านสสเลือก ผมเชื่อใจท่านครับ
งั้น
ครับ
ความเชื่อใจที่มีต่อฉันและความลำบากจนตอนนี้ ฉันอยากให้รางวัลเป็นการตอบแทนจริงๆอยากได้อะไรก็ว่ามาเลย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเหรอ <laughs> เข้าใจแล้ว เอาเราไปได้
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ